พี่น้องครับ ว่าหยังเกาะ
มาขับรถ
ดีมาก
ของสังขารแต่ขอนแก่นครับ
ต้องมา เออ
เฮ้ย
ต้องมาขับรถไง คือให้มาขับรถ
คนขับรถ
ให้มาขับ เอ้า
ว่านั่งนั่งรถ
เขาเข้าทางเดียวหั่น
นั่งรถลงปุ๊บ
ไป อีเป้กับอีเอมันเข้าทางนี้มันติ
ปีนกำแพงครับ
มันปีนเข้าได้อยู่นะ
ไปปีนกันไม่ได้
ตรงนี้เข้าได้ไหมเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย นี่ไง
ไม่ได้
มันมาเบิ่งมันมันมาบ่ได้มันมามันมาบ่ได้เด้สูเมื่อยบ่
ไม่มันหลบเข้าไปเดี๋ยวปีนเอา
คันปีนปีนเอาครับ
ปีนตรงนี้นี่
ไม่อยากสีผ้าครับ
<laughs>
จอดรถลงปุ๊บขับรถมันได้บุญฮอดพี่
<laughs> ก็ให้มาขับรถนะสูบ่ได้หาแนวอื่นให้ขับรถก็คักไหม
เดี๋ยวคนเอาคนขับรถ
คุณน้องเสือนะฮะ
ศูนย์
น้องเสือที่ทุกคนถามหา ถ่ายลงก็สิว่าผู้จัดการละน้อยคือเก่าหั่นล่ะ
ศูนย์นิมนต์ครับพี่
ลงไปก่อนละเอาอันถือให้กูก่อน เออ มึงลงไปบ่นี่
โอเคมาหาคนขับรถเนาะ
เออ
มา
เอาหนังกระเป๋าหนังจระเข้ไป
คือมันนี้ว่าเป็นผู้จัดการเราครับ
โอ้ยหัดไว้ซั่นล่ะหาได้เฮ็ดอีหลี
เป็นที่ดีป่ะ
<laughs>
เอาไป
ซึมตลกอยู่
เอาศูนย์
ใช่ล่ะ
โอ้ยมาตก
โอ้ยเบิดหมดดำเบิดหมอนกู
ไปไปซิม
ขอบคุณใครเนี่ย
สุภาวดี
ผอ
ซิมมา
จากหนองบัวลำพู
เออ
อ่ะ
ขอบคุณ
เรียบร้อย
คุณพ่อผอด้วยนะครับ โอ้มาแล้วมื้อนี้
อันนี้ของครูเอ นี่ของครูเอ ขอบคุณนะคะ
อายุเต็ม
ซิมอ่ะ
<laughs>
ไป
แม่นหยังอีก
แม่
ไอ้ยากกับนำเขาอีกวะเนี่ย
ไม่ใช่ นี่คือดาราช่องปอสัต
<laughs>
เดี๋ยวก่อนเคลียร์ก่อน
เจ้
เมื่อกี้เราสองคนไง
เออ
เพิ่งได้เงินมานี่ไง
ก็เลยสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็ขอบคุณผออันนี้ละน้อยให้ไปแล้วได้แล้ว
เออบัดนี้ให้เขาบ่บัดนี้
ฮะ
<laughs>
เห็นพี่ต้าบอกว่าครับนึกว่าพี่ต้า
ให้สองอัน
<laughs>
เอาหนูก็ว่า
เดี๋ยวนำ
อ๋อไปหาซอเลยบอกคุณปายไม่ได้ซิม
นำ นำหาก่อน พู้นม่านแดงพู้น
โอ้
โอ้ยบ่ได้นอนดอกพี่พี่พี่
โอ้ย
ป๊าดคือป้ายใหญ่กว่าหมู่แท้นี่แหม โอ้
ตอนนี้พี่น้องกองไป
โพดโพด ตาต้า ลำเฟิร์มี
เอ๊ะไปยัง
เออไปบักใหญ่คักก็มูใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ ผู้ศูนย์ภาษาก็คือว่าไปตั้งไว้ทางหน้าพุ่นทางเข้าพุ่น
บ่แม่น
ใหญ่โพด
มาหาเต้นเจ้าของบ่พอจักเทื่อ
คือว่านี่นี่เฮ็ดซ้ำนี่อ้อมไม่เต้นรถนี่
ซีดีอยู่ได้เนาะ
ให้เลี้ยวก็หูรถนี่
ซีดีอยู่ได้เนาะ
ไม่ใจหายเถอะ
ซีดีอยู่ได้มันบังรถ
โอ
อย่าเด้ออย่าให้เรื่องข่าวมาต่อละเรียนฝ่ายเด้อ
้ ใส่กันนะ มีมันนี่เออคือดีทว่าไม่หอดอ่ะนี่นี่มี Facebook นำสินะเนาะ
เออแล้วต้องมีคนแก่
เอาไปเฮ็ดให้ไหมเนี่ย นี่แม่สั่งให้เนี่ยคือดีทว่า นี่ไม่ซื้อ Facebook ไม่ซื้อไม่ซื้อส่องพร้อม เอาละหน่อยว่ามีซื้อส่องเลย แต่อันนั้นมันพับได้ เนี่ยฮะ คือไฟมาแล้ว กรอบเวลาเท่าไหร่ก่อนกรอบเวลาเท่าไหร่ก่อน โอ้ อันนี้แห้งแน่ไปอีกวันนี้มาหาพ่อที่แห้งแน่ไปอีก มีมาเป็นสอสอ โอ้ย ใหญ่ไปก็ของกอไก่อีกวันนี้ มันไปสอสอ <laughs> กินข้าวไปละแม่
กินแล้ว
คุณพ่อไปใส่
ไปห้องน้ำ
ตี
จ้า
คือใช่ไหมใช่แม่นสั่งมาแต่หมองเดียวกันเลยบู
ฮะ
โอ้ยดีจังวันนี้ใกล้ห้องน้ำด้วย
โอ้ยมันอยู่ใกล้ไม่ได้อีกแล้ว
เสือเดี๋ยวมันก็ไปกินข้าวไปเสือ อ๋อเนี่ยสาวแก้มแก้มก็หวานไงวะแก้ม
ฮะ
แก้ม
ล่ะ
สกาว พระอาทิตย์ คือหยุดคือเฮ็ดไว้ต่ำแท้
ยานมันล่มแหมคือมือขึ้นกับบ่ไหว
อ๋อยามมันล่ม
อืม
แต่ก็ดีได้ซ้ำนี่
มือขึ้นอ่ะ
หมู่เจ้าบ่ได้อั่นใส่หัวม่อนยืนเนาะหมู่ข่อยอั่นใส่หัวม่อนยืนบ่ได้ เอิ้นไปคือ เอิ้นไปจั่งใด อ้าวแม่สวัสดีครับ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  ดาราช่องใหญ่ตัวนี้
ดาราสองไง
ดาราดาราช่องหลักคักๆตัวนี้ไหม ฟ้า
เขาฝากจากนิวยอร์ก
เอามาจากนิวยอร์ก ขอบคุณครับ น้ำหอมคักๆเป็นหนักๆ ขอบคุณพี่สาวบ่ ขอบคุณพี่สาวจากนิวยอร์กนะครับ อีหยังนอ บังข้าวหลาม มาจากนิวยอร์กนี่ บั้งข้าวหลามแท้ๆเลย อืม น้ำหอม น้ำหอมใช่ไหมเนี่ย
เอาไปหารอหาคนไปเห็น
ฮะ
ไปมา
อีต้นส่งพิกัดให้
มันไปหอดใต้บัด
อีตูดมืดเดี๋ยวจะไปตามหามันก่อน
ไปหอด
ส่งพิกัดไปถิ่มไว้ในป่ายูคาแหม ข้อยก็บ่เข้าไปเนาะที่แรกบักเสือขับรถบักเสือเป็นคนขับรถเสือบักเสืออ้าวมันแม่นบ่แม่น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 บ่พะนะ
เออ
ไปฮอดทางเข้าป่ายูคาอีกห้าร้อยเมตรถึงงาน
เออ
บัดนี้อีแอนส่งพิกัดมาให้อีกใหม่
ส่งในเฟซหรือส่งในไลน์
ส่งใน ไลน์ อีแอนส่งพิกัดมาให้ใหม่อีกเจ็ดโลจะมาฮอดพี่
เออ
อันนั้นอีกห้าร้อยเมตรเขายังในป่ายูคานั่นนำหาอีต้นไปตามก่อนฟ้าว
เออ
บ่คิดพ้อแล้ว อืมไปนำหาอีต้นก่อน จังก่อสิมาช้า น้องต้นตูดมืด ส่งพิกัดไปถิ่มไว้ในป่ายูคา ส่งพิกัดเลาบ่อั่นสิแม่นเลาบ่โฟอั่นบ่กดแบบว่า บ่กดโฟกัสพิกัด กด กดให้มันแบบว่า พิกัดเลยนะแล้วจั่งแบบว่ากดส่งอะนะ อันนี้เลาบ่กดแหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา พี่สาวจาก นิวยอร์ก ส่งอันนี้มาให้ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเด้อว่าอิหยังเด้อ ทันแล้วบ่ แกะเองก็ได้ ฮะ <laughs> นี่นี่มันอยู่นี่ล่ะ อีตูดมืด ให้เขาส่งให้ซุมื้อหลายเขาเลยสิหมั่นไส้รึใดบุ นี่ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อันนี้พี่สาวจากนิวยอร์ก อุ๊ย อันนี้อะไรน้ำหอมใช่ไหมเนี่ย อ่านบ่ออก อ่านบ่ออกน้ำหอมคือหยังน้ำหอมติ เฮ้อ แม่นน้ำหอมบ่ น้ำหอมคือหยังน้ำหอมติ มีอีกมีอีก นี่อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นครีมลงผิว อันนี้อิหยังน้อบัดนี้น้อ อ่านบ่ออก <laughs> เออ อ่านบ่ออก อ่านได้แต่รถ เออ เบิดแล้ว อิหยังวะพี่น้องเจ้า หมู่เจ้าช่วยบอกข้อยแหน่ แหน่ ใช้จั่งใดน้อบัดนี้ ใช้จั่งใดน้อ แต่ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่สาวจากนิวยอร์กด้วยนะครับ คุณพี่สาวฝากมาทางพี่กรรชัยเนาะ นะครับ นี่ล่ะสามตัวน่ะ จัก จัก จักว่าจั่งใดดอก อันนี้ body cream ครีม อันนี้ครีม body cream อันนี้อิหยังนี่ โอ๊ย ยากนำอ่านบ่ออกนี่ล่ะ อันนี้อิหยังน้ำแร่ติ คืออิหยัง จักแม่นน้ำแร่รึอิหยังบุ นะฮะ ยังไงขอบคุณนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้พิกัดอยู่ อ่า บ้านโพนแพงครับ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ กรอบเวลากะ สองทุ่มถึงสว่าง นะครับ มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวละ เดี๋ยวแต่งหน้านะครับ เดี๋ยวแต่งตัวก่อนนะครับ จัดของแต่งหน้าก่อน เดี๋ยวสิบ่ทันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม หลงทาง หลงทางจนว่ามืดนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วย ขอบคุณครับ